It's been a long time wondering why the summer smells like sand on wonder. Feels like
ค่ะ ชื่ออาทิตาสลาวาสีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเรค่ะ
I dream about when I get walking a little slowly. The summer sun I can't go back to the touch of your skin on my
ค่ะดิฉันอรรถพรพิมพ์โกมลเสนค่ะหรือถ้าเรียกง่ายๆก็ชื่อเจี๊ยบนะคะ ดิฉันเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการตลาดนะคะบริษัท PS Win Garment ค่ะ ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตร Pattern Design นะคะแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะ
ตอนนี้กำลังหาข้อมูลแล้วก็ กำลังจะเริ่มต้นทำแบรนด์ของตัวเองค่ะ ส่วนหลักสูตรที่มาเรียนที่นี่ก็เป็นหลักสูตร Full Course ค่ะ
ก็จะเรียนตั้งแต่ที่การสร้างแพทเทิร์นนะคะการสร้างแพทเทิร์นเป็นโครงสร้างแบบเสื้อก่อนที่จะส่งไปให้ในระบบตัดเย็บดำเนินการต่อนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนดีไซน์เนี่ยก็จะเรียน การทฤษฎีทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มในการวาดหรือเรื่องการสีสันหรือเรื่อง ผ้าที่จะใช้หรือว่าเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะเป็นเสื้อออกมาสักตัวหนึ่งอะค่ะ
Full Course ของที่นี่จะเป็นการ สอนทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นคือการออกแบบยังไงให้ขายได้ แพทเทิร์นการทำแบบอุตสาหกรรมเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคการเย็บ รวมถึงหลักสูตรธุรกิจด้วยค่ะ
It's been a long time wondering why the summer smells like sand on wonder. Feels like it's gone inside.
อันนี้มาเรียนเพราะว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ อยากทำเสื้อผ้าที่ตัวเองชอบแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ใน หาซื้อยากอะค่ะในประเทศไทย แล้วก็คิดว่าการมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองที่สามารถ สืบต่อให้กับคนอื่นได้เนี่ยมันดีกว่าการที่แบบว่าทำงานประจำ
ที่มาเรียนที่นี่เนี่ยนะคะก็ทำให้ได้เป็นแนวทางค่ะที่จะให้ทาง โรงงานเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะจากที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงงานจะรับผลิตเป็นออเดอร์ของลูกค้าตามสั่งของลูกค้าทั่วๆไปนะคะตั้งแต่ที่มาเรียนในสถาบันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทางโรงงานเนี่ยจะตั้งให้มีแบรนด์ของตัวเองผลิตภายใต้แบรนด์ของตัวเองค่ะ
Floating through the slipstream.
ความประทับใจที่มีต่อสถาบันเหรอคะ คืออย่างแรกเลยคือต้องยกความดีความชอบให้กับ เจ้าหน้าที่กับครูผู้สอนที่นี่ค่ะ ที่เอาใจใส่ค่อนข้างจะดีมากกับนักเรียนทุกๆคน คือ เลยเป็นคน ขี้สงสัยค่ะ สงสัยนู่นสงสัยนี่บางทีก็อยากจะทำอะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากที่เขาสอนในห้อง ก็เลยจะชอบหลังเลิกเรียนค่ะจะชอบเอาเสื้อผ้าแบบที่มันประหลาดๆมาเอามาถามคุณครูบางทีก็ ครูบางท่านจะไม่สามารถตอบได้เพราะว่าไม่ใช่ทางของท่านโดยตรงใช่ไหมคะก็จะไปหาคำตอบจากคนอื่นบ้างครูท่านอื่นบ้างหรือว่าบางทีก็ท่านผอ.ก็จะลงมาสอนเองเลย
ตั้งแต่บุคลากรอาคารสถานที่หรือว่าหลักสูตรหรือว่าความรู้ที่ได้รับนะคะรู้สึกว่าทำให้มีความสุขแล้วก็มีความฝันของเราเนี่ยเริ่มเป็นจริงขึ้นค่ะ
คือได้รู้ว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นจากอะไร อะไรที่เราทำแล้วมันจะดี อะไรที่เราจะทำแล้วมันไม่ดี เราจะได้รู้จากที่นี่ค่ะ ฝากอะไรถึงผู้ชมเหรอคะ ก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ ถ้าสนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้า อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง หรือตั้งใจที่จะพัฒนาธุรกิจที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ที่นี่ให้คำปรึกษาได้นะคะ ทั้ง การแก้ปัญหาการต่อยอดหรือการเริ่มต้นใหม่
ค่ะอย่าลืมนะคะถ้าอยากเรียนรู้เรื่องการออกแบบหรือการสร้างแบรนด์ของตัวเอง
ลองสอบถามมาที่นี่นะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบเหมือนดิฉันค่ะ